เก่งเจ๋งเหรอไอ้เหี้ยสนใจไอ้สัตว์ มึงอยากให้คนนู้นคนนี้ก็เป็นถูกใจมึงไปหมดเลยไอ้เหี้ย เก่งเจ๋งเหรอไอ้เหี้ย ไอ้พวกชาตินรกไอ้สัตว์ชิบหายมีควย สนใจไอ้สัตว์ไอ้พวกชาตินรกไอ้สัตว์ชิบหายมึงอยากให้คนนู้นคนนี้ก็เป็นถูกใจมึงไปหมดเลยไอ้เหี้ย มึงดียังไงไอ้เหี้ยไอ้สัตว์มึงดีตรงไหนเหรอเก่งเจ๋งเหรอไอ้เหี้ย มึงอยากให้คนนู้นคนนี้ก็เป็นถูกใจมึงไปหมดเลยไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยเก่งเจ๋งเหรอไอ้เหี้ย มึงดียังไงไอ้เหี้ยไอ้สัตว์มึงดีตรงไหนเหรอ มึงดีไอ้เหี้ยไอ้สัตว์มึงดีตรงไหนเหรอ เก่งเจ๋งเหรอไอ้เหี้ย